และเราก็กลับมาเล่นกันใน map ที่มีชื่อว่าหนีฆาตกรยันจังนะคะ แล้วปอก็ชอบเล่นมากๆด้วยนะคะ คือเอาง่ายๆเลยนะคะ เราเนี่ยจะต้องเอาตัวรอดนะคะ จากฆาตกรยันจังนะคะ เพราะว่านางเนี่ยจะมาฆ่าเราโดยการแทงเรานะจ๊ะทุกคน คือมาดูว่าคลิปนี้เนี่ยปอจะได้เป็นฆาตกรหรือเปล่านะ มาดูกัน คือตอนนี้เราอ่ะต้องรอให้เวลาที่อยู่ด้านบนนะคะ หมดก่อนนะ ถึงจะเริ่มตาใหม่ได้นะคะ คือทุกคนแบบนี้เนี่ยอยากจะมาป้ายยาจริงๆนะคะ เป็นแบบที่สนุกมากๆจริงๆเด้อเอ้ยเหมือนว่าจะมีใครบางคนเข้ามาเลยนะคะ เขาถามปอว่าไลฟ์อยู่ไหมนะคะ คือน้องเขาเนี่ยไม่รู้ว่าปอเนี่ยอัดคลิปอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพิมพ์ตอบว่าอัดคลิปอยู่นะ เย่ออกคลิปพี่ปอ วาซัน5 4 3 2 1 หมดเวลา นี่ ตอนนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วค่ะ นี่ค่ะถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องมาเลือกด่านแล้วนะคะ ขอเป็นด่านที่2แล้วกันนะ อุ้ย ให้ตายเถอะทุกคนดูนี่ คุณต้องหากุญแจให้ครบ6ดอก แล้วคุณถึงจะออกจากที่นี่ได้นะคะ มาจ้ะกุญแจดอกที่1คือห้อง 4/2 นะคะ โอ้ my god ทุกคนหวังว่ารอบนี้เราจะไม่โดนฆ่านะคะ คือถามว่าแบบนี้เนี่ยยากไหม ปอว่าเล่นไม่ยากค่ะ ถ้าเราเจอฆาตกรกระจอกนะคะ แต่ว่าถ้าเราเจอฆาตกรที่เล่นโหดแล้วก็ยากอยู่นะจ๊ะ นี่ไงปอเจอแล้วค่ะ ห้องโซนเลข4นะคะ ด้านหน้าปอแน่นอน 4/2 ค่ะ ปอเจอกุญแจห้องที่1แล้ว กุญแจ เอ้ยเจอแล้ว แล้วปอก็เจอขวดยาด้วย โอ้ Amazing เฮ้ย เดี๋ยว แล้วทำไมพวกเธอถึงตามฉันมาล่ะเฮ้ย เพื่อนๆ คือเขาตามปอมากันหมดเลยล่ะ อ้าว ไม่นะ นี่เดี๋ยวก็ตายกันหมดหรอกเพื่อน และกุญแจดอกที่2คือห้อง 1/3 นะคะ ทุกคนคือถ้าพวกเขาตามปอบ้าแบบนี้ก็คือสวยเด้อ ไปแล้วขอหนีก่อนเด้อ ตัวใครตัวมัน คืออย่าตามพี่มาดิ เราต้องแบบว่ากระจัดกระจายสิจ้าลูก หนูจะมาวิ่งตามพี่อย่างเดียวไม่ได้นะคะหนู โอ้ยตายแล้วตายแล้ว เกมนี้ต้องมีผู้ชนะนะคะ เฮ้ยทุกคนปอเจอแล้ว โอ้โห มันอยู่ข้างหลังปอทุกคน เราต้องรีบแล้วค่ะ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว เราเจอกุญแจห้อง3/2แล้วค่ะทุกคน เฮ้ยเราขอแอบได้ปะ ถ้าเราแอบตรงนี้ เราจะเนียนไหม ทุกคนว่าปอจะเนียนไหมเฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ยไปที่อื่นสิ ไปที่อื่นไป เฮ้ยโอเค ยันจังไม่เห็นพวกเราค่ะงั้นเราต้องกลับไปทางเดิมนะคะรอบนี้ปอได้กุญแจห้อง3/2รีบไปกันเถอะนะ คือแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแอบได้จุกได้ด้วยนะคะเฮ้ยข้างล่างปอค่ะมีคนตุยไปแล้ว2คนโอ้ ไม่นะทุกคนต้องว้ายมันอยู่ตรงนี้ มันมาโอ้ my god ทุกคนแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะตอนนี้ปอมีขวดยา1ขวดค่ะแต่ว่าเวลานะคะจะหมดแล้วซึ่งปอต้องรีบแล้วนะคะยังขาดอีกหลายดอกเลยอ่ะโอ้ยให้ตายเถอะทุกคน โอ้ยโอ้ย ตอนนี้นะคะเราจะตายไม่ได้เด้อคือแบบนี้เนี่ยจะต้องแข่งกับเวลาด้วยนะคะเพราะว่าเวลาเขาให้เราน้อยมากๆเลยเด้อ ตรงนี้ก็ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆว้าย เจอฆาตกรอีกแล้วแต่ว่าเขาไม่เห็นปอค่ะ โอเคเขาไปทางนู้นแล้วหรือว่าห้อง3เนี่ยจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่า นี่ไงเจอแล้วมีคนตุยเพิ่มอีกแล้วค่ะ เราต้องรีบแล้วเด้อทุกคนนี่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 เราเจอกุญแจดอกต่อมาแล้วกุญแจดอกต่อมาคือ1/2ค่ะเมื่อกี้คือปอเพิ่งวิ่งผ่านมาใช่ไหม1/2ปอเจอแล้ว นี่ค่ะด้านหน้าปอเลยไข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 เร็ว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  กุญแจโอเค เอ้ยใครปิดประตูอ่ะ ว้ายทุกคน เราเจอกุญแจห้อง3/4แต่ว่าด้านหลังปอคือมันมี ฆาตกรตามมาค่ะแล้วมันก็เล็งปอด้วยนะคะทุกคนโอ้ไม่นะหยุดเดี๋ยวนี้ no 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อย่านะ ฟึบโอเคค่ะวิ่งหนีแล้วก็ฉีดยาเลยทุกคนเราได้กุญแจทางออกมาแล้วหนีกันเถอะนะ วู้ฮู้ โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเราคือผู้รอดคนแรกเหรอเนี่ยโห ยังเหนื่อย เหนื่อยจริงทุกคน คือแบบว่าตื่นเต้นมากเลยอะส่วนคนอื่นนะคะตุยแล้วก็ยังไม่รอดนะคะเนี่ยนี่เลยค่ะคือความยากของแมปนี้นะคะถ้าเราเจอฆาตกรที่เก่งก็คือเล่นยากเลยค่ะ
A few moments later.
แป๊บนึงทุกคนคือรอบนี้เนี่ยปอได้เป็นฆาตกรเฉยเลย เฮ้ย คือตอนแรกปอกะว่าปอจะจบคลิปแล้วนะคะแต่ว่ายังก่อนค่ะเพราะว่ารอบนี้ปอได้เป็นยันจัง <laughs> และดูนี่สิคะมีคนเล่นอยู่แค่5คนเท่านั้นบอกเลยว่างานนี้หวานเจี๊ยบทุกคนโอ้โห งั้นเราก็มาเล่นกันต่อดีกว่านะคะเดี๋ยวนะตรงนี้ปอได้ยินเสียงคนไขประตู อยู่ไหนกัน จ๊ะ
Where are you hiding, Senpai?
เด็กๆเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงพวกเธออยู่แถวแถวนี้นะอ้าว อยู่ตรงนั้นนี่เอง จ๊ะเอหวัดดีจ้าขอหน่อยขอหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยบอกเลยว่าปางตายแล้วนั่นน่ะ
Maybe here?
ไปไหนจ้าเอ้ยมีคนอยู่ห้องนี้ก็โดนนะดิ โด
Where are you hiding, Senpai?
ไปไหน เธอคือคนแรกที่ต้องตุยและเรียบร้อยนะคะ เราฆ่าได้1คน คนที่2ตามมา แค้นเมื่อกี้นี้นะคะเขาก็ไล่ ล่าเรานะคะ
I know where you're hiding.
อยู่ไหนกันบ้างนะ อยู่ไหนกันจ๊ะ ฉันมองเห็นเฮ้ เสียงอะไรอ่ะ เอ๊ะพวกเธออยู่ไหนกัน ปอคาดว่าพวกเขาน่าจะอยู่แถวๆนี้นะคะเอ้ยมีคนออกเกมไปแล้ว1คนเหรอทำไมคนในห้องมันน้อยน้อยก็ไม่รู้นะคะหรือว่าเขาเนี่ยจะกลัวเราจนหัวหด เฮ้ยโอ้โหอยู่ตรงนู้นหมดเลยเหรอเนี่ยเหมือนเขากำลังแอบปอนะคะเนี่ยใช่ไหม นี่พวกเธอกำลังแอบฉันอยู่เหรออยู่ในตู้กันสินะ หรือเปล่าขอเปิดดูแป๊บหนึ่งอ่ะไม่เจอนะคะ เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
Don't play games with me, Senpai!
โดน โดนเอ๊ะเหมือนเขาจะเหม่อกันเลยนะคะทุกคนอะไรเนี่ยทำไมเกมนี้ไม่สนุกเลยล่ะคะ พวกเธอเนี่ยนะไม่สู้ฉันกันเลยนะคะคือพอเหมือนเขาเห็นปอเป็นฆาตกรเนี่ยเขาก็ออกเกมกันไปแล้วนะคะ1คนแล้วก็ยืนเหม่อด้วยนะคะก็เลยงงว่าเอ๊ะอะไรกันเนี่ยคือเราจะไม่สู้กันหน่อยเหรอพี่เนี่ยนะก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นหรอกนะจ๊ะตอนนี้พวกเขาอยู่ไหนกันเนี่ยมีคนออกเกมไปแล้ว1คนตุย2แล้วก็ เหลือ แค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ
I know where you're hiding.
โอ้ยเนี่ยเราเจอคนใจไม่สู้เลยนะคะมีคนนึงนะคะแอบอยู่แถวแถวนี้ค่ะแล้วปอก็มั่นใจว่าปอเห็นแล้วนะคะอันนี้ล็อกอยู่เหรอเขาอยู่ตรงไหนอ้ายนี่ไงเจอแล้ว เอ้ยอะไรอ่ะ จะไปไหนฮะตัวแสบอ๋อ คิดว่าจะหนีพี่ไปไหนเหรอจ๊ะ อยู่ในล็อกเกอร์นี่เอง <laughs> เขาคิดว่าเราไม่เห็นเขาเลยสินะ <laughs> ไหน เอ้า ผิดอัน นี่ ตุยเรียบร้อยค่ะ game over แล้วนะคะ แล้วปอก็กลายเป็นผู้ชนะ โอ้โหเดี๋ยวนะ พอออกมาเนี่ยคนเต็มเลยล่ะทุกคน อ่ะ ไว้ปอจะมาต่อในคลิปหน้าก็แล้วกันนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนก็แล้วกันนะคะ บ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน